สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็ขอแปลงร่างกลายเป็นแม่มดหน่อยนะคะ เพราะวันนี้ครูจะมาตามหาค่ะว่านักเรียนคนไหนดวงดีบ้างค่ะ ครูจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นค่ะ โดยครูจะมีแผ่นป้ายจำนวนสองจำนวนนะคะ โดยครูจะเปิดแผ่นป้ายแรกก่อน แล้วครูจะเสกจำนวนใส่ลงไปอีกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ แล้วให้นักเรียนทายว่าจำนวนที่ครูเสกนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนในแผ่นป้ายแรกที่ครูเปิดค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วครูเปิดแผ่นป้ายแรกก่อนนะคะ แผ่นป้ายแรกของครูคือจำนวนนั้น เก้าร้อยหกสิบห้า เอ๊ะ เดี๋ยวครูจะเสกจำนวนใส่ไปอีกหนึ่งแผ่นป้ายนะคะ นักเรียนว่าครูจะเสกจำนวนแล้วออกมามากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนี้คะ ลองทายดูสิคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูจะเสกจำนวนใส่แล้วนะคะ เปิดออกมาแล้วค่ะ จำนวนที่ครูเสกเข้าไปคือ หกร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนแรกที่ครูเปิดคะนักเรียน ใช่ค่ะ น้อยกว่าใครทายถูกต้องบ้างคะ แสดงว่าดวงดีค่ะ
เอ๊ะแล้วเราทราบได้อย่างไรคะว่า หกร้อยห้าสิบเก้า น้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทั้ง เก้าร้อยหกสิบห้า และ หกร้อยห้าสิบเก้า ต่างเป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่ค่ะ ต่างเป็นจำนวน สาม หลัก เราจะมาพิจารณาค่าของเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนนะคะ นั่นก็คือ เก้าร้อยหกสิบห้า หลักที่อยู่ทางซ้ายสุดคือหลักร้อยค่ะ เก้า ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ เก้าร้อย แล้ว หกร้อยห้าสิบเก้า ล่ะคะ หก ในหลักร้อยก็มีค่า หกร้อย ค่ะ ดังนั้น เก้าร้อย มากกว่า หกร้อย เราก็จะได้ว่า เก้าร้อยหกสิบห้า มากกว่า หกร้อยห้าสิบเก้า หรือ หกร้อยห้าสิบเก้า น้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาพูดถึงเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ครูบอกว่า เก้าร้อยหกสิบห้า มากกว่า หกร้อยห้าสิบเก้า เครื่องหมายมากกว่าที่เราใส่ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ส่วน หกร้อยห้าสิบเก้า น้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบห้า เราจะใส่เครื่องหมายแบบนี้ค่ะ นักเรียนพอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ นักเรียนพอจะทราบกันใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยไปดูการแข่งขันฟุตบอลไหมคะ หรือการแข่งขันกีฬาประเภทอื่นๆ เวลาที่เราไปซื้อบัตรเข้าชม หรือตั๋วเข้าชมกีฬาหรือการแสดงทั้งหลายนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขามีการแบ่งที่นั่งกันเป็นโซนๆค่ะ อย่างเช่นสนามฟุตบอลที่ครูจะพานักเรียนไปดูนี้นะคะ คือสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง เขาแบ่งที่นั่งออกเป็นสามโซนค่ะ โดยแต่ละโซนนั้นจะมีความจุของที่นั่งไม่เท่ากันค่ะ โดยแบ่งเป็นโซน A โซน B และโซน C ซึ่งโซน A มีความจุ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่ง โซน B มีความจุ สามพันหกร้อย ที่นั่ง และโซน C มีความจุ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง นักเรียนคะ ครูอยากให้นักเรียนช่วยเปรียบเทียบจำนวนที่นั่งของโซน A กับโซน C ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันคืออะไรคะ ใช่ค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบ แปดพันห้าร้อยห้า กับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เริ่มกันที่ แปดพันห้าร้อยห้า ค่ะ แปดพันห้าร้อยห้า เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่ค่ะ เป็นจำนวน สี่ หลัก เราจะพิจารณาหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดนั่นก็คือหลักพัน แปดในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ แปดพัน ส่วนอีกจำนวนที่นั่งในโซน C คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า เราจะพิจารณาหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดคือหลักหมื่น หนึ่งในหลักหมื่นมีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ หนึ่งหมื่น ค่ะ แปดพัน กับ หนึ่งหมื่น จำนวนใดมากกว่ากันคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ หนึ่งหมื่น คือกี่พันคะ เก่งมากค่ะ หนึ่งหมื่น ก็คือ สิบพัน นั่นคือ แปดพัน น้อยกว่า สิบพัน ดังนั้น แปดพันห้าร้อยห้า จึงน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า หรือ หนึ่งหมื่นสอง พันสองร้อยสี่สิบห้า มากกว่า แปดพันห้าร้อยห้า สรุปได้ว่าจำนวนที่นั่งในโซน A น้อยกว่าจำนวนที่นั่งในโซน C หรือจำนวนที่นั่งโซน C มากกว่าจำนวนที่นั่งโซน A นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนลองมาช่วยครูหาคำตอบข้อนี้หน่อยสิคะเราจะมาเปรียบเทียบ หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ เริ่มกันที่ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสน เป็นจำนวนกี่หลักคะ เก่งมากค่ะ เป็นจำนวน หก หลัก เราจะพิจารณาหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อน นั่นก็คือหลักแสน หนึ่งในหลักแสนมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งแสน ส่วนอีกจำนวนค่ะ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หลักที่อยู่ทางซ้ายสุดคือหลัก หมื่น เก้าในหลักหมื่นมีค่า เก้าหมื่น ซึ่งหนึ่งแสนก็คือ สิบหมื่น จะได้ว่า หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่น ดังนั้น หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า น้อยกว่า หนึ่งแสน ค่ะ จากทั้งสองสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ใช่ค่ะ จะเห็นว่าจำนวนที่เรานำมาเปรียบเทียบกัน มีจำนวนหลักไม่เท่ากันค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าจำนวนที่มีหลักมากกว่า จะมากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้เปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันแล้ว คราวนี้ครูจะพานักเรียนไปเปรียบเทียบจำนวนในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่นักเรียนเคยชมกีฬาซีเกมไหมคะ กีฬาซีเกมหรือกีฬาแหลมทอง Southeast Asian Peninsula Games หรือ เซียบ Games เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เพื่อแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น ซีเกมส์ ซึ่งได้มีการรวบรวมจำนวนเหรียญรางวัลรวมการแข่งขันกีฬาซีเกมจนถึงครั้งที่ ยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของ ห้า ประเทศไว้ ดังนี้ ครูอยากทราบว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศไทยมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศอินโดนีเซียคะ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ จำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศไทยคือ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ส่วนจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศอินโดนีเซียคือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ เราจะมาเปรียบเทียบ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง กันค่ะ เอ๊ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่ค่ะ ทั้งสองจำนวนต่างเป็นจำนวนที่มี สี่ หลัก เราจะมาพิจารณาหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนนะคะ นั่นคือหลักพันค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้า ในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ห้าพัน ส่วน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง สี่ ในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สี่พัน ซึ่ง ห้าพัน มากกว่า สี่พัน ดังนั้น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงมากกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง หรือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจึงสรุปได้ว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศไทย มากกว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศอินโดนีเซียค่ะ นักเรียนคะ ลองมาช่วยครูเปรียบเทียบ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ กับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หน่อยสิคะ นักเรียนสังเกตเห็นเหมือนครูไหมคะว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ กับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นจำนวน ห้า หลักเหมือนกัน ดังนั้นเราจะมาพิจารณาหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนค่ะ ก็คือหลักอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ หลักหมื่น สี่ ในหลักหมื่นมีค่า สี่หมื่น เท่ากัน ดังนั้นเราจะพิจารณาในหลักถัดไปทางขวา ก็คือหลักพัน สาม ในหลักพันมีค่า สามพัน เท่ากัน เราจึงมาพิจารณาในหลักถัดไปต่อก็คือหลักร้อยค่ะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ สอง ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ สองร้อย ส่วน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่ง ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย ซึ่ง สองร้อย มากกว่า หนึ่งร้อย ดังนั้น สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ มากกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หรือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า สี่หมื่นสามพันส สองร้อยสามสิบ ค่ะ จากที่เราเปรียบเทียบจำนวนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เราจะเห็นว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด มากกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง หรือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะสรุปได้ว่าจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันจำนวนที่ค่าของเลขโดดในหลักที่อยู่ซ้ายสุดมากกว่าจะมากกว่าค่ะ และจากที่เราเปรียบเทียบ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ กับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เราจะพบว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ มากกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หรือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ เราจะสรุปได้ว่าจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ถ้าเลขโดดในหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวา ทีละหลัก ค่าของเลขโดดของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าค่ะ หลังจากที่เราลองฝึกเปรียบเทียบจำนวนกันไปแล้วนะคะนักเรียน คราวนี้เราจะมาลองฝึกทำพร้อมกันค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะของจำนวนสองจำนวนที่ครูกำหนดให้ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนได้คำตอบข้อแรกกันหรือยังคะ ข้อนี้คำตอบของครูก็คือ สามพันหกร้อย น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน ค่ะ เอ เพราะอะไรคะ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ เรามาสังเกตพร้อมกันค่ะ สามพันหกร้อย เป็นจำนวนกี่หลักคะ สี่หลัก ขณะที่ สามหมื่นหกพัน เป็นจำนวนกี่หลักคะ ห้าหลัก เลขโดดที่อยู่ในหลักทางซ้ายของ สามพันหกร้อย คือ สาม ในหลักพัน มีค่า สามพัน ส่วนเลขโดดทางซ้ายของ สามหมื่นหกพัน ก็คือ สาม เช่นกัน แต่ สาม อยู่ในหลักหมื่น มีค่า สามหมื่น ดังนั้น สามพันหกร้อย จึงน้อยกว่า สามหมื่นหกพัน ค่ะ นักเรียนพอจะเห็นไหมคะว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมีค่ามากกว่าค่ะ
ไปต่อที่ข้อสองกันเลยค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับดีคะ เอาละค่ะ เรามาเฉลยคำตอบข้อนี้กันค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้อยกว่า ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ๊ะ เพราะอะไรนักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ เรามาสังเกตพร้อมกันค่ะ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่างก็เป็นจำนวน สี่ หลักเหมือนกัน เราจึงมาพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดค่ะ ซึ่งก็คือหลักพัน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ ในหลักพันมีค่า สี่พัน ขณะที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ห้า ในหลักพันมีค่า ห้าพัน ดังนั้น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงน้อยกว่า ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน จำนวนที่ค่าของเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดมากกว่า จะมีค่ามากกว่าค่ะ
ไปต่อที่ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะเติมเครื่องหมายอะไรดีคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะหาคำตอบข้อนี้กันได้ไหมคะ คำตอบข้อนี้คือ หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด มากกว่า หนึ่งหมื่น ค่ะ เอ๊ะ เพราะอะไรนักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เพราะ หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด กับ หนึ่งหมื่น เป็นจำนวน ห้า หลักเหมือนกัน เลขโดดในหลักหมื่นของ หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด กับ หนึ่งหมื่น ก็คือ หนึ่ง มีค่า หนึ่งหมื่น เท่ากัน และเลขโดดในหลักพัน และหลักร้อย คือ ศูนย์ มีค่า ศูนย์ เท่ากัน จึงพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ ของทั้งสองจำนวนนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด หนึ่ง ในหลักสิบ มีค่า สิบ ส่วน หนึ่งหมื่น ศูนย์ ในหลักสิบ มีค่า ศูนย์ ดังนั้น หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด มากกว่า หนึ่งหมื่น ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ถ้าเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวาทีละหลัก ค่าของเลขโดดจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้สนุกกันไหมคะ ครูนิวก็หวังว่านอกจากนักเรียนจะสนุกกันแล้ว นักเรียนก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวน จากกิจกรรมที่เราได้ทำกันเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะเห็นว่าการเปรียบเทียบจำนวนมีอยู่หลายกรณี อย่างกรณีแรก
จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่า ดังเช่น สามพันหกร้อย จะน้อยกว่า สามหมื่นหกพัน กรณีที่สองค่ะจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันเราจะมีการพิจารณาอยู่สองแบบค่ะแบบที่หนึ่งจำนวนที่ค่าของเลขโดดในหลักที่อยู่ซ้ายสุดมากกว่าจะมากกว่าดังเช่น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้อยกว่า ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะแบบที่สองถ้าเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดมีค่าเท่ากันให้พิจารณาค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลักค่าของเลขโดดของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าดังเช่น หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด มากกว่า หนึ่งหมื่น ค่ะจบบทเรียนนี้แล้วอย่าลืมไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะแล้วกลับมาพบกับครูนิวใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ